G D U D to the E อยู่มากับ K D
J P Productions.
Feel like I'm losing my mind. Come with me now, bitch, I'm ready to die. I'm on my grind. Come get me now, bitch, I'm ready to fly.
ไม่ยินดียินร้ายยินดีปีดาไม่ได้เศร้าโศกาไม่ได้แปลมามีชีวิตชีวาว่า smoke it out pack with the lever talk shit talk shit I don't believe you ก็ทำไปแล้วไม่เหลืออะไรที่ต้องทำรอหมดแล้วลืมหมดแล้วไม่เหลืออะไรที่กูต้องจำเพื่อชะตานี้กูจะต้องการเพื่อแม่เพื่อแม่กูต้องจำแค่สองคำให้กูแซ่สองกันเพื่อกูทุ่มทั้งชีวิตเกินจะคิดจินตนาและทุกๆวันอาทิตย์อธิษฐานอยู่เป็นนิดจำกี่เพลงแม่งก็ฮิตเรียกกูพีทบุรพามา fucker เป็นอะไรไม่รู้ยิ่งกดดันก็ยิ่งดีมา fucker ให้ดีช้ามกูอิว who the fuck damn ที่กูตอบกลับเสียงยิงลีมา fuck
Girl, you know I hustle. Girl, don't trip, I got ya. ยิ่งกว่าก็ยิ่งไกลขนาดกูช้าเพื่อ Pink Sprite ทุกทุกเพลงกูชัดเจนกูก็แค่เป็นตัวเองเศษรามที่ทิ้งไว้สักวันมันคงจะยิ่ง Homie, I'ma keep on silent till we die. เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง up to the sky เคยไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้ Homie, I'ma still walk silent till we die. เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง up to the sky แค่ไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้
J P Productions.
ไม่ใช่เจนพบจบกระบวนวันนี้นะชัดเจนครบจบทุกกระบวนความไม่ต้องทวนตามไม่ต้องควรค้างโอเวอร์โดสเมาแล้วสองแก้วมึงรู้ก็ควรจะว่าจะถึงจะทำตามเก็ตให้เดี๋ยวจะแบกเอลเล่นกูจะกูไม่ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายฮุกขวาฮุกซ้ายแพ็กสไลด์นี่มานี่แพ็กเกียวและกูไม่มีอ้อมมือแม้แต่แทร็กเดียว
baby
Everybody call me เมื่อเจอ legendary motherfucking damn อิวกุชชี่เลยก็แซ่ชีนี่ก็ลุยกุชชี่เลยก็แซ่ชีแข่งกับกูเนี่ยมีแต่แพ้เลยก็แพ้นี่
เหมือนทุกอย่างเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้โอ้
ฟังกูไปแล้วกูไม่ตายกูยังฟื้นขึ้นมาจากดิน รักมันไฟไหม้เพราะไพ่ใบที่เหลือใบเดียวคือคิง ไม่ฟังพวกตลกไม่ประจบนักระบบไม่พูดถึงความบลิง แค่มองในตาของกูจะปรากฏให้เห็นความจริง กูไม่เคยวิญญาณซาตานจิตวิญญาณกูเพิ่งออกจากประชามา
มาจากในนามในวงการสร้างผลงานบนนี้นะจีดวนมันจะดีบางทีชีวิตนี้ต้องลองให้รู้ ยังต้องเผชิญต้องเดินไม่นานก็น่าจะสู้จะเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายจะเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายถ้าเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเบ
J P Productions.